เอฟ ซี ท่านไหนนะครับผมที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมก็เชิญนะครับผม เชิญได้ที่ โครงการบ้านพังน้ำหวานนะครับผม พรุ่งนี้จะยกเสานะครับท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆก็ เชิญมาร่วมงานได้เลยนะครับผม ก่อนชมคลิปฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมควาญรักเช่นเคยนะครับช่องสีดอขุนเงินนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับสาวสวยนะครับ พังน้ำหวานนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม ประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับผม ชาวบ้านบ้านทราชก็กำลังจะ ไล่วัวนะครับผม เข้าคอกนะครับ ไปที่บ้านนะครับผมนี่กำลังเดินกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาหา พังน้ำหวานนะครับ สาวสวยของเรา นะครับเป็นเวลาทำความสะอาดนะครับผมของควานลอยนะครับ สวัสดีครับควานลอยครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม ความสะอาดครับ
ควานลอยก็ ทำความสะอาดเนาะ นะครับ เราต้องกวาดออกปัดออกนะครับผม
ทุกวันครับทำทุกวัน เช้าเย็นครับ
วัด วันละกี่ครั้งควานลอย
วันละสองครั้งครับ
วันละสองครั้งนะครับต้องทำความสะอาดนะครับเช้าเย็นนะครับ สาวสวยของเราก็เดินมาหาควานรักนะครับ สาวน้ำหวาน ตอนนี้นะครับ น้ำหวานก็ได้ตั้งครรภ์นะครับผม สิบสองเดือนกว่าแล้วนะครับผม พรุ่งนี้นะครับผม เช้านะครับ เราก็จะได้ ไปตั้งเสานะครับผม ให้กับ โครงการของพังน้ำหวานของเรานะครับ เราจะสร้างบ้านนะครับ ให้น้องน้ำหวานได้อยู่ร่มนะครับผม นี่ครับทางควานก็เจ็บ เศษอาหารออกไปเรื่อยๆนะครับผม เก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ นำเอาน้องน้ำหวานสุดสวยของเรานะครับผมไปลงน้ำนะครับกินน้ำ เพื่อให้น้องน้ำหวานได้ผ่อนคลายนะครับได้ไปอาบน้ำให้สบายตัวนะครับผม ตอนนี้ควานก็กำลังเร่งนะครับ เก็บ เศษอาหารออกนะครับ นี่นะครับน้ำหวานก็ยืนโยกอยู่นะครับ น้ำหวานจ๋า เดี๋ยวจะไปเอาสับปะรดให้น้ำหวานกินสักหัวสองหัวนะครับผม นี่ครับ ต้นสับปะรดนะครับผมเดี๋ยวจะเอาไปให้น้ำหวานกินนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ น้ำหวานของเรานะครับ สงสัยจะคันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ถูเนื้อถูตัวแล้วครับ มาแล้วครับ มาเจอตัวนะครับผมเจ้าของของชัยมงคลนะครับ นี่นะครับ ควานสวรรค์นะครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ควานสวรรค์ช่องอะไรครับผม
ช่องพาชัยมงคลครับ
ไฟชัยมงคลเนาะ
ครับผม
วันนี้มาหยังมาถ่ายคลิปบ่
กำลังกับว่าจะมาถ่ายคลิปกันนะครับผม
โอ้ครับ
ครับ
พอดีมาพ้อกันครับพี่น้อง
ครับ
มาพ้อกันมาพ้อเพิ่นพอดีครับเพิ่นมาได้ใส่ม่องบ่ดักไข่บ่ครับ
มอนี้บ่ได้ใส่ครับ
บ่ได้ใส่บ่
วันพระตัวมันครับผม
โอ้วันพระเนาะโอ้เอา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 
ครับ
ดีแล้วครับผม อ่าพยายามเผยแพร่ครับผมเผยแพร่ไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันทั่วๆเนาะลังเทียเพิ่นคิดฮอด
ครับ ครับผม
อ่าสร้างเชียงนั้นเชียงนี้เนาะครับเนาะ ครับ
ฝากช่องนำเลยนะครับเด้อช่องของพระชัยมงคลครับ ซอยเป็นกำลังแรงใจนำเลยครับช่องนะครับเด้อผม
ครับก็ฝากเขาไปติดตามช่องเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อไพ่ชัยมงคลครับผู้ใดยังบ่ทันได้ติดตามช่องเพิ่นครับผมไปให้กำลังใจ ไปกด ซับสไครบ์ เพิ่นได้ครับผม
ครับ
เดี๋ยวก็ ย้ำมาหาสาวสวยครับผม แล้วเราบอกคนลอย ยังบ่ทันแล้วครับพี่น้อง เขาต้องใส่ไม้กวาดปัดอีกบ่ครับ
ครับผมใช่อยู่ครับผม
ใส่ไม้กวาดปัดอีกเนาะ
ครับ ถ้าไม่กวดผมบ่มีครับหายไปเลยครับ ไม่กวดหายครับ
ไปยืมของไอ้ขวดอ้วนก้อนก็ได้ตัว ไม่ใช่ไร
ครับผม
ครับ ก็ต้องทำความสะอาดครับ มื้ออื่นเช้าเราก็มาผูกไม้ครับ เพราะว่า สิมีอยู่สองหลังเนาะคนลอยเนาะ ตอนแรกก็ไปผูกอีกหลังหนึ่งครับ ตอนกลางวันเราก็เอามาผูกอีกหลังหนึ่งหนึ่งครับผม พ่อให้มีโฮมพี่น้อง พ่อให้ช้างเพิ่นได้อยู่โฮมครับอยู่เงาครับ น้ำหวานก็ได้กินสับปะรด ต้นอวบๆสวยๆครับ ช่วงนี้เนื้อตัวของน้ำหวานก็ยัง สมบูรณ์มากๆครับ อ้วน ท้วนครับผม เดี๋ยวอีกสักพักนะครับผมควาญรักก็จะได้ เอาหญ้านะครับผมเอาอาหารนะครับ แล้วก็ไปนำสีดอขุนเงินลงน้ำกินน้ำนะครับผม ให้ดูการกินของเขานะครับ เสียงเคี้ยวเหมือนจะอร่อยนะครับ อ่า เอฟ ซี ท่านไหนนะครับผมที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมก็เชิญนะครับผม เชิญได้ที่ โครงการบ้านพังน้ำหวานนะครับผม พรุ่งนี้จะยกเสานะครับท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆก็ เชิญมาร่วมงานได้เลยนะครับผม กินกรุบกรุบเลยนะครับ บรรยากาศสองวันนี้นะครับ ตอนเย็นๆนะครับก็เหมือนฝนฟ้าจะตกนะครับ สองวันแล้วนะครับ ขอลอยครับผม
ครับ
เสร็จยังครับ
ยังครับเหลืออีก สุดท้ายครับ
สุดท้ายเนาะ เป็นคนสร้างนี่ต้องขยันเด้เนาะคนลอยเนาะ
ครับผม
หาหญ้าหาอาหารเนาะเก็บเศษอาหารจังซี่แหละครับเป็นกิจวัตรประจำวันครับ
ครับ
ของคนสร้างนี่แหละพี่น้อง
บ่ขยันอยู่เลี้ยงช้างบ่ได้ครับ ต้องใจรักให้ดีครับผม
เลี้ยงช้างนี่ก็ต้องเข้าใจช้างเด้พี่น้อง ต้องเข้าใจว่า ช้างเพิ่นอยู่เพิ่นกินจังไหนครับ ต้องทำความเข้าใจนำครับ ขั้นครับถูเนื้อถูโตครับ ครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับเด้อเข้ามาติดตามช่อง สีดอขุนเงินครับ ฝากเป็นกำลังใจครับผม ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ให้ได้ทำคลิปดีๆนะครับผมสวัสดีครับ